สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชนะในค่ำคืนนี้ ชนะแบบโอ้โหดุเดือดมาก นาบินครับ สวัสดีครับนาบิน
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงมั่งนาบิน
ก็เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมาก
เอางี้คำถามแรกของผมเลย คุณสูงเท่าไหร่
สูง192เซนติเมตรครับ
92 นะ
ใช่ครับ192
โอ้โห
คนที่บอกว่า2เมตรก็ยังไม่ถึงครับใจเย็น
ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงแต่ไม่น่าโตแล้วผมแบบว่าหยุดโตมาประมาณปีกว่าแล้ว
เหรอแต่ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ 20ครับเพิ่งจะ20กับอีก3เดือนครับ
อ่าฮะแต่ก็ไม่โตแล้ว คิดว่าไม่โตแล้ว
คิดว่าไม่โตแล้วผมหยุดโตมาตั้งแต่18กว่าๆ19
เอาจริงๆที่คุณหยุดโตเนี่ย คุณกลัวจะไม่มีคู่ชกหรือเปล่า
ไม่ครับน่าจะเป็นกรรมพันธุ์แหละหยุดแล้ว
<laughs> อะไร
ตัวเท่าพ่อครับตอนนี้ตัวเท่าพ่อ
เอ้ยคุณพ่อก็สูงเท่ากัน
พ่อสูงกว่าผมเซนหนึ่ง193
โอ้
ใช่ครับ
ผมถามหน่อย อันนี้จริง ๆ เลย คุณกินอะไร
มาปกติครับน่าจะเป็นกรรมพันธุ์มากกว่าที่ทำให้สูงใช่
มีคนมีข่าวลือนะ ว่าคุณกินถั่วฝักยาว
ก็ไม่ชอบ
<laughs> โอเคโอเคเรานอกเรื่องกันมามากแล้ว
ไม่ชอบ
พูดถึงไฟต์นี้นะครับ เป็นไงครับ พอเราถูกประกบให้เจอกับทางด้านกุหลาบดำครั้งแรกเลย ความรู้สึกเรารู้สึกยังไงครับ
<laughs> เฮ้ย ทำไมให้ผมเจอแต่คนแข็งๆ
อืม
ประมาณนี้ครับรู้สึกว่าพี่กุหลาบดำเขาเป็นนักมวยที่แข็งมากครับผมพี่เขาเก่งจริงครับแนวหน้าครับแนวหน้าเลย
อืม อืม อืมอืม
เขารู้สึกว่า ผมเพิ่งชกมาได้3ไฟต์เองทำไมให้ผมชกแต่ตัวแบบแนวหน้า
อืม
ก็ รู้สึกว่า ก็รู้แล้วครับว่าทำไมครับผมไม่ได้ว่าคุยโม้ว่าโอดนะครับก็มันไม่มีคนที่ชกกับผมครับผมก็เลยแบบต้องคุณชาตรีเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไร
อืม อ
เขารู้อยู่แล้วครับประกืบ
ม
แล้วก็ทีมงานวันนะครับเขารู้อยู่แล้วว่าเขารู้ศักยภาพครับเขาแบบ
อืม
รู้ว่าผมทำได้ประมาณไหนก็ ไม่ทำให้เขาผิดหวังครับประกบมาก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
อืม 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 ก่อนเจอนะฮะ เรากังวลหรือหนักใจอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ครับไม่ได้กังวลแล้วก็ไม่ได้หนักใจครับแต่ว่า
หมัดซ้ายอะไรเงี้ยมีไหมกลัวไหม
ต่างคนต่างมีจุดอ่อนจุดแข็งครับ
อืม
พี่เขามีจุดแข็งที่เป็นหมัดซ้ายผมก็มีจุดแข็งผมที่เป็น
อืม
ระยะแล้วก็ความยาวครับผมใช่ครับก็
อืม
คนที่แบบว่าใช้จุดแข็งของตัวเองได้ดีกว่าแล้วก็พัฒนาจุดด้อยของตัวเองก็ได้รับชัยชนะไปครับก็เป็นเรื่องปกติครับ
เป็นแนวความคิดที่ดีครับ
ครับ
เหมือนแบบในเน็ตก็พูดแบบเรื่องท้องทะลุอะไรเงี้ยมี
อ๋อผมก็ปรับมาครับผมมันไม่ใช่ว่า
อ่า
ผมจะโดนไปแล้วผมแบบเฉยครับผมก็รู้ตัวเองครับผมต่างคนต่างพัฒนาได้ครับผมใช่
อ่าแต่ครั้นี้ชกไปแล้วเนี่ย ยกแรกเป็นไงครับ
ก็ผมโดนเยอะนะครับผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้ผมต้องกลับไปดูเทปตัวเองก่อน
อืมเออแต่ผมก็รู้สึกว่าคุณโดนเยอะมาก
แต่ว่า โดน เยอะก็แรกๆก็ดีครับมาดีครับต่อยไม่ค่อยโดนไม่ได้อะไรไม่รู้จังหวะหลวมตอนไหนครับผมยังไม่เห็นมันมาแล้วอยู่ดีก็วิ่งบูบลงไป
ๆอืม อุ้ย
ผมวิ่งเลย ลูกพี่พูดอะไรผมไม่ได้ยินเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับผมว่าเริ่มแบบเชี่ยเอ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอา
แบบบุ๊บบุ๊บแล้วก็ ไม่รู้จะต้องทำอะไรก็รัดกุมไว้ก่อนครับพยายามตั้งสติครับโมโหนิดหน่อยครับโมโหเพราะว่าโดนไงผมไม่นานๆทีจะโดน
อืออือ อ๋อโมโหจะเอาคืนเลยนะ
โมโหจะเอาคืนแต่ว่าพยายามคุมสติตัวเองแล้วก็รอจังหวะครับผมใช่ครับ
โมโหจะเอาคืนนะ โอ้โหโอ้โหแต่ปรากฏว่าเท่าที่พอจะบอกเราได้เนี่ยยกแรกเนี่ย โดนเยอะมากเนี่ยประมาณสักกี่หมัด
สามได้มั้งครับน่าจะสามรอบ
ที่จัง สามคือสามชุดนะ
ที่แบบวิ่งอะประมาณ3รอบได้ครับ
โอ้โห
แต่ว่าก็บอกจริงครับเพิ่งจะขึ้นมาเว้ยเพิ่งยกแรกอย่าเพิ่งลง
โอ้อย่าเพิ่งลงนะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้เว้ยยังไม่ใช่ตอนนี้ผมซ้อมมาเยอะผมยังไม่อยากลงตอนนี้ครับผมก็พยายามยืนครับแล้วก็รอจังหวะท้ายๆยกก็เหมือนจะเอาคืนได้ครับผมพี่เขาก็โดนบ้างครับไม่ใช่ว่าผมจะโดนคนเดียว
อื ม แล้วตอนที่คุณเสียบเข่าเข้าน่าจะบริเวณโอ้โหเป้านี้น่าจะ
สูงอยู่ครับ
สูงสูงบนเลยหน้าเนอะนั่นกี่ดอกประมาณสักกี่ดอกในยกแรก
ไม่รู้ครับจำไม่ได้จริงครับ
โอ้เยอะมากนะ เต็มไหมคือแบบมันเหมือนแบบเข่าเรากระทบโดนหน้าโดนอะไรเลยไหม
โดนแต่ว่ามันไม่ได้แบบเต็มเข่าครับ
โอ้เหมือนเขาก็
มันโดนแต่ว่าแบบ ก็โดนอ่ะโดนอ่ะไม่ใช่ว่าไม่โดนโดนครับ
โดนเหมือนเขาก็จังหวะเขาถอดด้วยนะ
ใช่จังหวะโดนครับ
โอ
ไม่ได้โดนแบ้บเต็มมากๆแบบ100%อาจจะโดนประมาณ70ประมาณนี้
อือฮึเอาจริงตั้งแต่คุณต่อยมวยมาเนี่ย หมัดเนี่ยที่หนักที่สุดแรงที่สุดเนี่ยใครครับ
กุหลาบดำนี่แหละครับ
ฮะ
กุหลาบดำต่อยหนักจริงครับ ผมโดนหลายรอบ
โดนหลายรอบ
ใช่ พี่วันนั้นพี่ซุปเปอร์เล็กผมชกไปผมแบบว่าประมาทมากผมเด็กไม่ขึ้นมาไม่ได้สนใจอะไรแล้วไม่ได้
อืม
จิตใจไม่ได้โฟกัสกับ พี่ซุปเปอร์เล็กเลยไม่ได้โฟกัสกับเรื่องข้างหน้าตัวเองเลยครับผมเดินออกมาผมโฟกัสกับ
อืม
แฟนๆมากเกินไปครับผม มัวแต่ดูรอบๆผมตื่นเต้นกับบรรยากาศผมดีใจกับบรรยากาศจนลืมมองสิ่งที่อยู่ข้างหน้าตัวเองครับผมเลย ผมไม่ได้จะอ้างไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าวันนั้นผมทำได้ไม่ดีจริงๆครับผมแล้วก็ผมเรียนรู้วันนั้นผมเรียนรู้อะไรเยอะมากๆครับผมมันเป็น
อืม อืม
ประสบการณ์ครั้งแรกแล้วก็ คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับผมไม่อยากให้มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นอีกแล้วครับผมรู้สึก
อืม
เสียดายมากแต่ว่ามันเป็นบทเรียนที่แบบว่าผมได้เรียนรู้แล้วก็ผมนำมาปรับปรุงแก้ไขครับผมรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นจากวันนั้นเยอะครับผม
อืม พอเราชนะปุ๊บเนี่ยพอเราชนะกุหลาบดำนะฮะด้วยการชนะน็อกความรู้สึกแรกที่เข้ามาในความในตัวเราอะนอกจากดีใจแล้วคืออะไรครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยครับพี่แบบว่าแข็งมากครับพี่เขาเก่งแข็งมากจริงๆครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยป่ะไฟนี้
เหนื่อยพอสมควรครับแขนแบบว่าล้าเลยครับรู้สึกว่า
อืม
ล้าครับล้าเลยเอาเล่นผมล้าแล้วพี่
อืมแต่นอกจากคุณได้โบนัสแล้ว นอกจากคุณได้โบนัสแล้วนะเอาคุณเจ็บตรงไหนมั่งเอาผมถามตรงนี้ก่อน
เนี่ยพี่กุหลาบดำ เตะผมขาแดงแล้วเตะโดนน่าจะไม่กี่ทีนะครับประมาณแต่ก็เนี่ยครับแดงเลยครับ
อู้แต่ก็ โอ
ให้ประมาณ 2-3ทีได้ครับ
้ใช่ใช่ โอ้บริเวณเอว
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากโดนต่อยไปรู้สึกอยู่ครับว่าโดนแต่ว่ารู้สึกว่ารับได้ครับ
อ๋อไม่เท่าไหร่นะ แต่นอกจากที่คุณได้โบนัสแล้วชนะแล้วนะได้โบนัสแล้วคุณได้ contract ด้วย
ครับผม
คุณรู้สึกยังไงนอกจากดีใจนะนอกจากดีใจนะ
ก็ นอกจากดีใจก็
อือฮึ
ไม่ผมดีใจมากอย่างเดียวครับผม
มาดีใจอะ
ก็รู้สึกขอบคุณปลื้มทุกๆคนปลื้มบอสปลื้มบอสชาตรีปลื้มหัวหน้าค่ายผมปลื้มแบบว่าแฟนๆทุกๆคนที่
อือฮึ อือฮึ
สนับสนุนผมคุณชาตรีเขาคงจะเห็นครับว่า มีหลายๆคนที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็เอาใจช่วยผมครับผมแบบมีแฟนๆเยอะเขาก็
อือฮึ
แล้วก็เห็นความพยายามความมุ่งมั่นของผมครับเขาเลยให้สิ่งที่ดีตอบแทนครับ
ครับ
ผมก็ขอบคุณคุณชาตรีมากจริงๆครับ
อันนี้ถามเลยครับในชีวิตคุณน้ำหนักนี้145ปอนด์เป็นน้ำหนักที่เยอะที่สุดที่คุณชกมาเลยไหมครับ
ใช่ครับครั้งแรกจริงๆครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณขยับมาน้ำหนักนี้
ครั้งแรก ขยับมา
พอมันขยับมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างครับจากเดิมที่ต่อย135ขยับมาเป็น145
ตัวเองก็แข็งแรงขึ้นอยู่พอสมควรครับผม
อือฮึ
รู้สึกว่ามีแรงแข็งแรงขึ้นครับแล้วก็
อือฮึ
ใช่ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
แต่ตอนเนี้ย145ปอนด์คุณคงตั้งเป้า อะไรกับรุ่นนี้บ้างครับ
ยังไม่ได้ ผมชกไปเรื่อยครับผมก็ตามที่ทีมงานวันจะประกบครับผม
อือฮึ อือฮึบอก
แต่รู้สึกว่าเขาไม่ประกบแบบว่า
เขาให้ผมบอลเขาให้ผมบอล
คน เขา จะให้ผมชกกับตัวแข็งอีกแน่ครับข้างหน้าผมรู้
โอ้ผมบอล
สึกได้เลยครับ
โอ้สัมผัสได้เลยใช่ไหม
ไม่ สัมผัสได้ครับผมรู้สึกว่าข้างหน้าต้องอุ้ยหนักกว่าเดิมอีก
ให้เดาเลยให้เดาในเมื่อสัมผัสมาถึงขนาดนี้ให้เดาไฟหน้า
ไม่อยากพูดครับ ไม่เอาเดี๋ยวเขาไปประกบผมอีกผมไม่อยากพูดแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเต็งๆทั้งนั้นเลย
<laughs> โอเคโอเค เอา
ผมยังเพิ่ง20ใจเย็นครับ
แต่ ใจเย็นนะเอาใจเย็นไว้ก่อนนะ
ใจเย็น ยังไม่อยากเสียมวย
เฮ้ยยังไม่มีเสียมวยหรอกคุณไม่มีเสียมวยหรอกแต่คราวนี้
<laughs>
ผมขอถามหน่อยแชมป์ในรุ่นนี้ก็เป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้
ครับ
พูดอะไรถึงแชมป์คนปัจจุบันหน่อยครับ
ก็ Jonathan Haggerty, you are a very strong fighter. I like you and
อือฮึ
I was watching you since I was young.
อือฮึ
You are a very good fighter. Respect.
อืม
ผมก็ให้เกียรติพี่เขามาครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้
อือฮึ
รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากผมขึ้นมาไฟต์แรกก็ชกกับ น้องโอครับพี่น้องโอไก่ย่างแล้วก็
อืม
ทำได้ดีมากๆครับผมรู้สึกว่าเป็นคนที่
อืม
มีฝีมือมากๆครับผมก็ respect ครับให้เกียรติมากๆครับผม
อืม ในฐานะที่คุณเพิ่งได้ contract ผมอยากให้คุณวิจารณ์คู่มวยคู่หนึ่งนั่นคือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็ก ไม่ต้องฟันธงก็ได้พูดถึงจุดอ่อนจุดแข็งอะไรก็ได้หรือจะฟันธงก็ได้แล้วแต่คุณ
ก็ ในมุมมองผมนะครับผม
อือฮึ
โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ชกรุ่นนี้มา หลายไฟต์แล้ว
อือฮึ
สองสามไฟต์ไหมครับสามไฟต์
อืม
คิดว่าก็ทำได้ดีครับ
อือฮึ
เรียกว่าความมั่นใจของเขามีสูงครับ
อือฮึ
พี่ซูเล็กเก่งอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องพูดครับแก้ทางมวย
อือฮึ อือฮึ
เก่งทุกๆอย่างเก่ง
อือฮึ
แต่ว่าพี่โจนาธานเขาก็ชกรุ่นนี้มาค่อนข้างหลายไฟต์แล้วผมเขามีความคุ้นชินมากกว่า
อือฮึ
ก็หวังว่าทุกๆคนทั้งสองคนนะครับจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าคน ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้รับชัยชนะไปครับผม
อือฮึงั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เงี้ยสัก50-50หรือยังไงเปรียบเทียบยังไงดีเปอร์เซ็นต์
50-50 จริงมันมอง
กันเลยนะ
เล็กแบบว่าโคตรมวยครับเก่งมากๆ
อือฮึ
แต่ว่าจนทานรุ่นนี้ก็ประสบการณ์มากกว่า
อื
ประสบการณ์ในรุ่นนี้มากกว่าความหนัก
ม
ความคุ้นชิน
อือฮึอือฮึ
กับ อาวุธ ความแบบว่ารับอาวุธได้หนักก็อยู่ที่โจนาธาน ความฝีมือมากกว่าแค่ทางมวยอยู่ที่พี่ซูเปอร์เล็กครับก็
อืม
มันคือการเดิมพันระหว่างความคุ้นชินประสบการณ์กับรุ่นนี้กับ
อือฮึ
ความ แก้ทางมวยเก่งครับก็ปะทะกันครับประมาณนี้ครับ
อืม เป็นการ
จากมุมมองของผมครับ
ครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ที่ โอเคมากเลย
ผมรู้สึกว่าน่าจะ วิเคราะห์ดีอยู่
อ้าว The best <laughs> เอางี้
<laughs>
ในเมื่อคุณข้ามมาต่อยในรุ่นแบนตัมเวทแล้วสมมุตินะ ซึ่งก็คุณก็อาจจะให้อยากให้เป็นเรื่องจริงนะคุณปราบหมดในพิกัดนี้คุณปราบหมดในพิกัดนี้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะข้ามไปต่อยสักกี่รุ่น คุณจะล่าความสำเร็จอีกสักกี่รุ่น
ไป ถ้ารุ่นนี้ผมไม่มีคู่ชกแล้ว ผมก็ไปรุ่น70ครับ
ไป70
70พอ 70พอ70ไม่มีคู่ชกก็ 77ถ้า77ไม่มีคู่ชกก็เหมือนเดิมไม่ไปไหนแล้ว
ก็คือเฟเธอร์เวท 77เลย ไม่ไปไหนนะ
อยู่ที่77นี่แหละรู้สึกว่า 77น่าตัวเองน่าจะสุดแล้วน่าจะ
คิดว่า
สุดยอด
คุณช่วยพูดอะไรถึงคู่ต่อสู้ผมเชื่อนะในความรู้สึกผมนะว่าเขาน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดของคุณอีกคนหนึ่งนั่นคือกุหลาบดำช่วยพูดอะไรถึงกุหลาบดำหน่อยครับ
พี่กุหลาบดำครับผมไฟนี้ผมขอโทษพี่จริงๆครับผมให้เกียรติพี่มากๆผมดูพี่มาตั้งแต่ผมตัวเล็กๆแล้วครับตอนนั้นผมอายุประมาณ12 13ประมาณนี้แหละครับผมดูพี่ชกกับพี่ตะวันฉายครับ พี่ตะวันฉายผมก็ซ้อมให้ผมก็ไปซ้อมกับพี่เขาบ่อยๆอยู่ครับไปลงนวมไปอะไรแบบนี้
อืม
ตอนนั้นผมตัวเล็กมากครับตั้งแต่พี่ชกกับพี่ตะวันฉายผมดูมา3ไฟต์แล้ว ชกกันสูสีชกกันดูเดือดมากผมรู้สึกชอบพี่มากพี่แบบว่าแข็งแรงแล้วก็ดุดันครับ ก็ชื่นชมพี่มานานนานมากแล้วผมแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะขึ้นมาได้สูงขนาดนี้ครับแล้วก็ได้ชก
อือฮึ
กับพี่ก็เป็นเกียรติมากๆครับผมขอโทษพี่อีกครั้งจริงๆครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆครับผมให้เกียรติพี่มากจริงๆครับพี่กุหลาบดำ
อืม จริงๆนะตอนที่คุณพูดว่าตัวเล็กๆเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกเลย <laughs> คุณตัวเล็กคุณเคยตัวเล็กด้วยนะนึกภาพไม่ออก
อ๋อ ผมเคยครับแต่มันก็ต้องมีเด็กจนโตมา
<laughs> โอเคโอเคผมล้อเล่นผมล้อเล่นเอาสุดท้ายนี่ครับสุดท้ายนี่ครับพูดถึงแฟนๆมวยที่
เอา
ติดตามรอเชียร์คุณอยู่
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมวันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เวทีมวยลุมพินีหรือว่าทางบ้านนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่มาเชียร์ผมผมรักทุกๆคนครับผมแล้วก็
อืม
ฝากติดตามฝากเชียร์ผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็คนที่รักผมผมขอบคุณมากคนที่ไม่ได้รักผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็เปลี่ยนใจได้ครับ
อืม
มาเนี่ย
เฮ้ยคุณน่าจะเป็นนักการเมืองนะหาเสียงได้ดีมาก
ก็ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจติดต่อผมไปโปรโมทงานหรืออะไรก็ ทักแชทได้ครับ
โอเค เยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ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 
เอามา เอามาเอามาเอามา